أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب. واذكروا الله في أيام معدودات، فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى. واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام.
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับกับรายการวิถีรอมฎอนปีที่ 7 รายการจะออกอากาศตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ 5 จัดโดยศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย พบกับผมอิรฟาน แวฮามะ
และดิฉันวิลามุนวรอรับหน้าที่เป็นผู้ดำเนินรายการค่ะ ท่านรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าแท้จริงในสวรรค์นั้นมีประตูหนึ่งชื่อว่าอัรรอยานในวันกิยามะห์ผู้ที่ถือศีลอดจะเข้าสวรรค์จากประตูนี้ไม่มีผู้ใดสักคนเข้าจากประตูนี้นอกจากพวกเขา เมื่อพวกเขาได้เข้าไปหมดแล้วประตูนี้ก็จะถูกปิด รายงานโดยบุคอรี มุสลิม และอิบนุมายะห์
สำหรับรายการในวันนี้นะครับเราจะมีเนื้อหาอะไรมาฝากคุณผู้ชมกันบ้าง เราไปรับชมไฮไลท์กันก่อนเลยครับ เราจะเริ่มต้นกันด้วยช่วงแรกนะครับ ช่วง Halal Insight ครับ วันนี้พี่ๆนักวิทยาศาสตร์จากศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลจะมาพูดคุยเกี่ยวกับ Muslim Productivity จะมีอะไรที่น่าสนใจอย่าพลาดชมกันนะครับ
และในช่วงที่2นะคะช่วง Halal Highlight ค่ะเราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับครัวฮาลาลโรงพยาบาลสู่ครัวโรงเรียนคืออะไรนั้นห้ามพลาดเลยนะคะ
ไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับกลับมาพบกันอีกครั้งในช่วง Halal Insight นะครับที่จะเป็นช่วงที่รวบรวมข่าวสารด้านวิทยาศาสตร์เทคโนโลยีและนวัตกรรมฮาลาลนะครับโดยวันนี้นะครับประเด็นที่ผมจะเลือกมานำเสนอนะครับจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องใหม่นะครับที่พวกเราอาจจะไม่เคยได้ยินกันมาก่อนนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยเราอยู่ในสังคมที่มีความเร่งรีบนะครับการทำงานอย่างเร่งรีบการไปทำงานการออกเดินทางต่างๆนะครับเราจะมีวิธีการดำเนินงานหรือการบริหารจัดการการทำงานของเราเนี่ยให้มีประสิทธิผลอย่างไรนะครับวันนี้ผมเชิญนะครับผู้ที่มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของ productivity นะครับมาให้พวกเราฟังนะครับท่านแรกนะครับดร.อัชอาลีสุขสุวรรณนะครับเป็นนักวิจัยของศูนย์วิทยาศาสตร์ฮาลาลแล้วก็ว่าที่ดร.นูรีซันมหามัดนะครับเป็นนักวิจัยเช่นกันครับนะครับเดี๋ยวเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับคำว่า productivity นะครับว่า productivity คืออะไรครับดร.อัชอาลีครับ
สำหรับ productivity นะครับหรือประสิทธิผลเนี่ยก็จะมีหลากหลายความหมาย แล้วก็มีเป็นคำที่ฮิตอยู่ในปัจจุบันนะครับ จริงๆอาจจะพูดในความหมายรวมๆก็คือการใช้ทรัพยากรอย่าง ที่มีอยู่จำกัดนะครับว่าจะเป็นพลังงานแรงงานของเราหรือเวลานะครับในการที่จะให้ผลผลิตออกมา เพิ่มมากขึ้นนะครับ ทั้งในการผลิตสินค้าหรือว่าการบริการก็ดีนะครับ แต่ว่าในเรื่องของการทำงานให้ได้ productivity หรือมีประสิทธิผลเนี่ยครับ มันก็ต้อง รู้จักการบริหารจัดการนะครับ ทั้งเวลาร่างกายของเรานะครับ แล้วก็ความมุ่งมั่นของเรานะครับ จะเคยได้ยินมาว่าเราอยากจะทำสิ่งนู้นสิ่งนี้นะครับ แต่ว่าพอตอนเย็นแล้วเนี่ยเราก็ไม่มีแรงที่จะทำนะครับ ตรงนี้ก็คือการจัดการหรือว่าการทำงานที่ให้ได้ประสิทธิผลมากขึ้นนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยหลายๆคนอาจจะเห็นว่ายุ่งอยู่นะครับ
ครับ
ก็มีทำนู่นทำนี่หลายอย่าง แต่พอสุดท้ายแล้วเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยก็อาจจะไม่มีประสิทธิภาพก็ได้นะครับ ตรงนี้ก็เรียกว่าการทำงานอย่างไม่มีประสิทธิผลนั่นเองครับผมครับ
สำหรับการทำงานให้มีประสิทธิผลเนี่ยสามารถที่จะเกี่ยวข้องกับอิสลามได้อย่างไรบ้างครับ
สำหรับ productivity นะครับจะเกี่ยวข้องกับในเรื่องของอิสลามโดยตรงนะครับ เนื่องจากว่าโจทย์ของอิสลามเนี่ยก็คือเรามีความศรัทธาในโลกหน้านะครับ ฉะนั้นในการเตรียมตัวให้ได้ประสิทธิผลในโลกนี้นะครับ
ครับ
เราจะจำเป็นจะต้องเตรียมเสบียงนะครับ ทั้งเวลาทั้งร่างกายของเรานะครับ เพื่อที่จะตอบโจทย์ในวันโลกหน้าให้ได้นะครับ ซึ่งการเสริมสร้าง productivity นะครับก็จะมีหลากหลายมิตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการ สร้างแรงศรัทธาให้กับตัวเองนะครับ หรือว่า ในการเสริมสร้างทางด้านกายภาพหรือทางร่างกายของเราในการเสริมพลังของเรานะครับแล้วก็เรื่องของโซเชียลนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็จะส่งเสริมทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ
ครับผมสักครู่นะเราได้ทราบไปแล้วว่า productivity เนี่ยเกี่ยวข้องกับอิสลามอย่างไงนะครับก็คืออยากจะถามคุณนุริซันนะครับว่าในอดีตเนี่ยมุสลิมเนี่ยสร้างผลงานไว้อย่างมากมายนะครับและหลากหลายด้านนะครับแต่ทำไมมุสลิมในปัจจุบันเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยทำงานอย่าง productive ไม่ค่อยได้นะครับ
ในปัจจุบันเนี่ยก็คือมุสลิมหลายคนเนี่ยก็จะมีการโฟกัสไปเหมือนกับบางคนโฟกัสไปแค่ด้านใดด้านหนึ่ง บางคนโฟกัสแค่เรื่องของดุนยา และบางคนก็โฟกัสไปแค่เรื่องโลกหน้าหรืออาคีรัตนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราโฟกัสแค่ด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยมันก็จะทำให้ประสิทธิผลในการทำงานเนี่ยมันก็จะลดลง ทีนี้อิสลามสอนให้เราศึกษาความรู้ทั้งสองด้านนะคะ
ครับผม
ถ้าเราเคยได้ยินก็คือจะเป็นเรื่องของความรู้ทางด้านฟัรดูอีนก็คือการปฏิบัติตัวตามหลักศาสนาเพื่อที่เราสามารถที่จะประกอบอิบาดัตหรือว่า เราเตรียมเสบียงเพื่อที่จะไปอย่างโลกหน้านั่นเอง แต่ความรู้อีกด้านหนึ่งจำเป็นเหมือนกันสำหรับสังคมเรานั่นก็คือเรื่องของฟัรดูกิฟายะห์นั่นเองนะคะฟัรดูกิฟายะห์เนี่ยเราก็ต้องมองว่าในสังคมของเราเนี่ยขาดอะไร
เช่น ครับ
เราอาจจะฟัรดูกิฟายะห์เนี่ยมันไม่ใช่แค่แต่ละบุคคล เราดูในภาพรวมของสังคม ซึ่งอาจจะมองแคบลงมาในชุมชนหรือในหมู่เก็มของเราก็ได้ว่าเราขาดความรู้ด้านใด เรายังขาดอาชีพอะไรบ้าง ตรงนี้เนี่ยถ้าเราสามารถที่จะทำฟัรดูกิฟายะห์เนี่ยได้อย่างสมบูรณ์ สังคมของเราก็เหมือนกับฟัรดูกิฟายะห์เนี่ยมันเหมือนอิสลามสอนให้เหมือนกับเป็นแรงผลักดันให้อิสลามเนี่ยมีความเจริญก้าวหน้า เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่โอ้ในสังคมของเราเนี่ยมีทั้งแพทย์ มีทั้งนักวิศวกร มีทั้งคนที่เข้าใจในเรื่องของศาสนา
กฎหมาย
ในเรื่องของดาราศาสตร์ ในเรื่องต่างๆ พวกนี้เนี่ยมีครบถ้วนเนี่ยก็จะทำให้เราสามารถที่จะอยู่ในสังคมแล้วก็แนวหน้าได้ เราสามารถสร้างผู้นำอยู่ในสังคมได้ เพราะว่าเรามีตัวแทนในแต่ละสาขาเลยอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเข้าใจในเรื่องของฟัรดูกิฟายะห์ที่อิสลามสอนให้เราศึกษาเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ดี อีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของการแบบเราดูอาอย่างเดียวแต่เราไม่ได้ปฏิบัติ บางคนอยากจะประสบความสำเร็จในงานมาก อุ้ยทำไมคนโน้นคนนี้ประสบความสำเร็จ ดูอาอย่างเดียวแต่ไม่ได้ปฏิบัติอย่างเงี้ยประสิทธิผลก็ไม่เกิดขึ้นเช่นเดียวกัน หรือการตะวักกัลมองว่าแบบเอ้ยเราตะวักกัลอัลลอฮ์เดี๋ยวอัลลอฮ์ให้ความสำเร็จอย่างเงี้ยค่ะ มันก็ไม่ได้เหมือนกันประสิทธิผลก็ไม่ได้เหมือนกันนะคะ
ครับผม
หรือว่าในเรื่องของการมองว่า อัลลอฮ์กำหนดไว้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้ว เราก็เลยไม่ได้แสวงหาในเรื่องของความรู้ศึกษาอะไรที่แบบอยู่ในสังคมของเราว่าเราจะต้องพัฒนาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยมันทำให้สังคมของเราเนี่ยถดถอยลงได้ ถ้าเรายึดหลักพวกนี้
ครับผมดังนั้นเนี่ยอยากจะให้พูดเสริมนิดนึงนะครับว่าแนวทางในการสร้าง productivity เนี่ยให้มีประสิทธิผลมีประสิทธิภาพในการทำงานหรือการใช้ชีวิตเนี่ยมีแนวทางอะไรบ้างครับ
แนวทางของอิสลามเนี่ยสอนเราชัดเจนเลยในการปฏิบัติตัวในชีวิตประจำวันบทบัญญัติศาสนาที่เราให้เราไม่ว่าทั้งในเรื่องของการตักวาการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในเรื่องของการศรัทธาในเรื่องของการรับประทานอาหารฮาลาลนะคะในเรื่องของการละหมาดอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยก็คือเป็นจุด ที่ทำให้เราทำงานได้อย่างมีประสิทธิผลถ้าเราทำงานด้วยความบริสุทธิ์ใจหรืออิคลาสนะคะเราทำงานด้วยความมุ่งมั่น โดยที่เราต้องมีพลังทางจิตวิญญาณหรือแรงศรัทธานั่นเองนะคะเมื่อเรามีพลังทางจิตวิญญาณซึ่งก็คือถ้าเรามีการตักวาหรือการยำเกรงเนี่ยมันเหมือนกับว่าเป็นพลังภายในใจเราเองอะเหมือนคอยย้ำเตือนว่าฉันทำความผิดไม่ได้นะไม่งั้นฉันบาปตรงนี้เนี่ยถ้าทางจิตวิทยาก็มองว่าการที่คนเรามีความยำเกรงตรงนี้เนี่ยมันเวลาเราทำงานอะไรก็ตามเนี่ยเราก็จะต้องทำงานที่ละเอียดอ่อนมีระเบียบวินัยในเรื่องของการทำงานเพื่อที่จะไม่ให้ผิดพลาดตรงนี้เนี่ยก็คือหลักคำสอนศาสนาแต่สามารถย้อนมาใช้มีผลต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเราได้การละหมาดก็เช่นเดียวกันนะคะ เวลาเราละหมาดหรือการเนียดที่ดีก็คือการมีโฟกัสเวลาเราทำงานอะไรก็ตามที่จะประสบความสำเร็จเนี่ยเราจะไม่วอกแวกเราทำอันนี้อยู่แต่ใจเราไปอีกทางหนึ่งนั่นก็คือศาสนาสอนให้เราเนียดตั้งเจตนาที่ดีมุ่งมั่นในทางนั้นนะคะการละหมาดเวลาเราละหมาดโคชัวละหมาดดีอันนี้ก็จะมีผลถ้าทางด้านจิตวิทยาเช่นเดียวกันนะคะก็มองว่าคนที่ละหมาดโคชัวเนี่ยมันมีผลต่อการทำงานเราโฟกัสในสิ่งนั้นๆที่เราสนใจจริงๆมุ่งมั่นที่จะทำให้งานนั้นประสบความสำเร็จจริงๆค่ะอันนี้ก็
ครับ เป็นแนวทาง
เป็นเรื่องของแนวทางที่จะทำให้การทำงานของเรา มีประสิทธิผลซึ่งอย่างที่บอกก็คือแนวทางอิสลามสอนชัดเจนถ้าเราปฏิบัติตามปฏิบัติด้วยความอิคลาสไม่ได้ทำเพื่อที่จะแบบทำให้คนรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เป็นคนดีหรืออะไรเงี้ยแต่เราทำด้วยความศรัทธานะคะนี่ก็จะทำให้งานของเราก็มีประสิทธิผลประสิทธิภาพ
ครับผม ครับผมกลับมาที่ดร.อัชอาลีอีกครั้งหนึ่งครับซึ่งช่วงนี้ครับเป็นช่วงเดือนรอมฎอนนะครับเราสามารถเอาเรื่องของความ productivity เนี่ยมาเป็นความท้าทายในช่วงรอมฎอนกับจิตใจเราได้ไหมครับ
ได้แน่นอนครับตรงนี้ในช่วงของรอมฎอนเนี่ยก็จะเป็นเหมือนสนามในการฝึ
ค่ะ
กความโซบาร์ความอดทนหรือการจัดการนะครับในทรัพยากรที่เรามีอยู่อย่างจำกัดนะครับจริงๆแล้วในการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนเนี่ยมันแค่มีการสลับเวลารับประทานอาหารนะครับซึ่งตรงนี้หลายคนอาจจะคิดว่า
อดทนหรืออะไรเงี้ยค่ะ
เมื่อเราไม่ได้รับพลังงานเข้าไปนะครับไม่ได้รับประทานอาหารเข้าไป productivity มันจะลดลงไหมพลังเราจะไม่มีถูกไหมครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยเราอย่างที่คุณดุริซันได้พูดไว้นะก็คือมีพลังของแรงศรัทธาอยู่นะครับก็จะทำให้เราเนี่ย มีแรงฮึดที่จะ สามารถถือศีลอดตลอดทั้งวันได้นะครับแล้วก็ จิตใจของเราเนี่ยจะมุ่งมั่นนะครับไม่เสียเวลาไปกับสิ่งไร้สาระเช่นบางทีเราก็อาจจะคิดว่าเดี๋ยววันนี้ต้องกินกาแฟที่ไหนดีต้องไปร้านนู้นร้านนี้อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้เราเนี่ยใช้เวลาอย่างคุ้มค่ามากที่สุดนะครับแล้วก็ เวลาเราต้องการที่จะโฟกัสอะไรเงี้ยหลายๆท่านอาจจะ ในสัปดาห์แรกเราเนี่ยผมรู้สึกเองเลยว่าพอถือศีลอดอยู่แล้วก็ทำงานเนี่ยในช่วงเช้าเนี่ยก็จะ smooth นะครับมีงานอะไรคิดอะไรออกเนี่ยหัวสมองเนี่ยมันก็จะแล่นนะครับซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นข้อดีนะครับก็อยากเชิญทุกคนนะครับมาสร้าง productivity ในช่วงเวลาในเดือนรอมฎอนนะครับให้มีประสิทธิผลมากที่สุดครับผม
ครับผมก็วันนี้นะครับก็ได้ข้อมูลดีๆเกี่ยวกับเรื่องของ productivity นะครับที่เราสามารถจะนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อให้การทำงานการประกอบอิบาดัตของเราเนี่ยเกิดประสิทธิผลนะครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเราทั้ง3คนนะครับก็ขออนุญาตลาท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์
วัสสลามุอะลัยกุม
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
ครับสำหรับ แนวคิดของครัวโรงพยาบาลสู่ครัวโรงเรียนว่ามันเป็นมาอย่างไงจริงๆก็คือมันมาจากวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลยี่งอเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาครับเรามีวิสัยทัศน์ที่จะเป็น the best 2 เรื่องหนึ่งเลยก็คือ community own ก็คือให้ชุมชนมีความรู้สึกว่าโรงพยาบาลแห่งนี้เขาเป็นเจ้าของ กับ hospital ให้สมชื่อกับคำว่าเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะฮะในส่วนของแนวคิดของทำครัวโรงพยาบาลไปสู่ชุมชนก็คือการ ขยาย vision ของคำว่า community own เราจะทำให้โรงพยาบาลแห่งนี้ เป็นตรงกับบริบทที่ชุมชนอยากให้ได้ ในแง่ของโภชนาการเนี่ยเราต้องมองว่าสาธารณสุขเราอะ มี หลักวิชาการมีขั้นตอนมีเชี่ยวชาญด้านนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่เราบอกว่าเรามีแต่เราไม่เคยเอาความคิดเนี้ยมากระจายไปสู่ชุมชนให้เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นสิ่งที่ผมมองว่ามันน่าจะเริ่มทำได้ที่โรงพยาบาลยี่งอแห่งนี้ประกอบกับเรามีทีมงานที่ค่อนข้างจะพร้อมนะฮะทีมโภชนาการนี่ค่อนข้างจะพร้อมมาก พอเราทำสักพักหนึ่งเราเริ่มเห็นแล้วแหละว่าการที่ขยายแนวคิด ของโภชนาการที่มันถูกต้องตามหลักวิชาการสาธารณสุขด้วยแล้วก็ถูกต้องตามหลักฮาลาลด้วยเนี่ย ขยายตรงนี้ออกสู่ชุมชนเราก็มองว่าต้นแบบมันควรจะมีแหล่งเรียนรู้ในชุมชนคือตรงไหน ก็มาจากตรงนั้นแหละครับ ผมโชคดีมากที่คุณนิตยานะฮะหรือว่ากาของเราเนี่ยก็ มาเสนอบอกว่าผอ.
ก็จะขอทำเนี่ยขยายโรงครัวไปสู่โรงเรียนได้ไหมโอ้โหนี่ดีมากเลย แสดงว่าคุณเข้าใจเรื่องการทำงานไม่ใช่แค่ตั้งในที่ลับ มันไม่ใช่แค่ทำโรงครัวในโรงพยาบาลอย่างเดียวแต่มันหมายถึงการขยายความคิดสิ่งดีๆไปสู่ชุมชนด้วยมันจะได้ตรงกับที่โรงพยาบาลแห่งนี้เป็นของคนในชุมชนอยากให้เป็น นี่คือแนวคิดจริงๆเพราะฉะนั้นการขยายด้านใดด้านหนึ่งเนี่ยโดยเฉพาะด้านโภชนาการซึ่งเขามีความพร้อมเนี่ย ผมว่าถูกต้องเลยเพราะว่าใน3จังหวัดเราก็รู้อยู่ว่าโภชนาการเรา ไม่ค่อยถูกต้องตามหลักโภชนาการเท่าที่ควรมากนัก อาจจะเป็นเพราะว่าเขายังขาดความเข้าใจประเด็นนี้อยู่เพราะฉะนั้นการขยายแนวคิดการเอาต้นแบบของโรงครัวไปขยายไปสู่ ต้นแบบในชุมชนก็อย่างเช่นพวกโรงเรียนศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอะไรเงี้ยก็เป็นกระจายตามมาตาม step ตาม roadmap ที่ทางงานโภชนาการเขาคิดไว้อยู่ครับ จริงๆก็เป็นการตอบโจทย์ของวิสัยทัศน์ของโรงพยาบาลนี่แหละครับ สำหรับ feedback จากชุมชนในเรื่องของการกระจายความคิดโรงครัวโรงพยาบาลไปสู่ชุมชนจริงๆตอนแรกเลยเนี่ยทีมงานบอกว่าจะเอาแค่2โรงเรียนเองนะในรุ่นแรกเนี่ยไปคุยกันว่าเอ้ยเอาสัก 2-3 โรงพอเอาใครที่พร้อมที่จะพัฒนา ด้านโภชนาการในโรงเรียนเนี่ยเอาสักเป็นตัวแทนโรง2โรงพอปรากฏว่าเราไปคุยปุ๊บ มีคนสนใจ เยอะมากก็เลยบอกว่ารุ่นแรกเราบอกว่าเราทำในโรงเรียนแค่8โรง ทางพื้นที่เองโดยเฉพาะท่านนายอำเภอให้ความสำคัญมากในอำเภอยาลาเนี่ยให้ความสำคัญมากโอ้เนี่ยหมอดีเลยทำเรื่องนี้ นายอำเภอมา kick off เองเลย มาเป็นประธานในการทำเรื่องนี้ไปสู่ชุมชนกลายเป็นว่า จาก2โรงที่เราอยากได้เป็น6หรือว่า8โรงตอนแรกพอสักพักหนึ่งพอปีที่2โอ้ไอ้8โรงที่ทำมาเนี่ยมีผลสัมฤทธิ์ที่ชัดเจนมากมีการเปลี่ยนแปลงที่ชัด ทางด้านโครงสร้างและก็ความเข้าใจมันทำให้เด็กในพื้นที่เราได้รับโภชนาการที่เหมาะสมถูกต้องตามหลักอนามัยถูกต้องตามหลักวิชาการและก็ถูกต้องตามหลักศาสนาด้วยนี่คือสิ่งสำคัญมากบริบทของเราคือฮาลาลคือเรื่องปกติ แต่เรามองว่าฮาลาลที่มีคุณภาพ ที่เราจะมอบไปสู่ชุมชนเนี่ยมันคืออย่างนี้แหละครับ ก็กลายเป็นว่าพอปีที่2โอ้มีคนสมัครเข้ามาเยอะ ปรากฏว่าอำเภอข้างเคียงหรือว่าโรงพยาบาลอื่นที่ได้ยินเฮ้ยโรงพยาบาลเราเนี่ยทำโภชนาการไปสู่โรงเรียนเนี่ยเฮ้ยเขาซื้อนะไอเดียนี้นะเขาบอกว่ามันเป็นการแก้ปัญหา นี่คือการแก้ปัญหาของพื้นที่เรามีภาวะโภชนาการของเด็กในพื้นที่อยู่และเด็กกลุ่มเราเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในโรงเรียน ประถมหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กส่วนใหญ่ก็เป็นที่มาของ การขยายความคิดเรื่องนี้ไปสู่ชุมชนแล้วก็ พื้นที่อื่นก็มาเรียนรู้ตรงนี้ด้วย อันนี้ฮะผมว่าเป็นการตอบรับที่ดีมากแม้กระทั่งโรงเรียนเอง ผมทราบมาว่าทางเขตการศึกษาของ3จังหวัดเนี่ยนะฮะผมจำไม่ได้ว่าเขตศึกษาอะไรเขาเรียกนะฮะ คือเขาเอาต้นแบบของที่อำเภอยี่งอทำในโรงเรียนเนี่ยนะฮะเป็นต้นแบบของเขตเลยนะ ไปนำเสนอระดับเขตเป็นวิชาการของเขต3จังหวัดนี่แหละฮะไปนำเสนอว่าเฮ้ย เขาทำโรงครัวนะ โรงครัวมาตรฐานฮาลาล ที่มันมีคุณภาพตามสาธารณสุขด้วยนะโดยมีโรงพยาบาลทำโอ้พอไปเปิดประเด็นแค่นี้แหละฮะโรงเรียนใน3จังหวัดนี่โอ้โหแบบ ตื่นเลยฮะ เมื่อก่อนเรามองว่าโครงการอาหารโครงการโภชนาการในเด็กมันมีเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วที่รัฐบาลให้งบสนับสนุนมาบ้างหรือว่าชุมชนให้ความร่วมมือมีอยู่แล้ว แต่พอโครงการนี้เข้าไปมันคือการเติมหลักวิชาการที่มันถูกต้องทั้งสองด้าน ทั้งในด้านของถูกต้องตามหลักวิชาการและก็ถูกต้องตามหลักศาสนามันคือการตอบโจทย์ของบริบทของ3จังหวัดผมว่าไม่แปลกหรอกที่เขาสนใจหมดเลย คนที่อยู่แถวๆนี้นะครับ
ก็อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สำหรับโรงพยาบาลยี่งอเราได้นำระบบ HQ มาใช้เมื่อปี 2557 นะคะซึ่งระบบ HQ เนี่ยเป็นระบบที่มีการเฝ้าระวังทั้งสิ่งที่จะทำให้เกิด การปนเปื้อนในอาหารทั้งกายภาพและก็จิตวิญญาณเป็นระบบที่ง่ายในการที่เราจะนำไปปฏิบัตินะคะทั้งนี้ก็เพื่อให้อาหารที่ได้รับนั้นเป็นอาหารที่สะอาดและก็ปลอดภัยทั้งยังคำนึงถึงผู้ปฏิบัติและก็ผู้รับบริการปลอดภัยด้วยผู้รับบริการก็จะมีความเชื่อมั่นในอาหารที่เราให้บริการนะคะ เพราะว่าระบบ HQ เนี่ยเป็นระบบที่ศาสนารับรองและก็วิทยาศาสตร์รองรับซึ่งเป็นระบบที่ตอบความต้องการของบริบทของพื้นที่ของในอำเภอยี่งอด้วยนะคะทั้งนี้โรงพยาบาลมองเห็นความสำคัญของระบบนี้ซึ่งจะนำสู่ความปลอดภัยในอาหารก็เลยได้นำระบบ HQ เนี่ยไปสู่ชุมชนซึ่ง ชุมชนที่เราเลือกก็คือโรงเรียนและก็สปด.ซึ่งจะมีเด็กๆเยอะเพราะโรงพยาบาลก็มองเห็นว่าถ้าอาหารปลอดภัยแล้วมันหมายถึงสุขภาพที่ดีแล้วก็ปลอดภัยประชาชนในพื้นที่ก็จะมีสุขภาพที่ดีด้วยซึ่งเราดำเนินการตั้งแต่ปี 2560 จนถึงปัจจุบันค่ะ โรงเรียนที่ผ่านในอำเภอยี่งอเนี่ยที่เรานำระบบ HQ ไปสู่โรงเรียนเนี่ยมีทั้งหมดณปัจจุบันนะคะก็คือ 17 แห่งด้วยกันแล้วก็มีศูนย์พัฒนาเด็กเล็กทั้งหมด 5 แห่งด้วยกันค่ะก็เป็นระบบที่ดีมากนะคะ ก็สำหรับ เมื่อกี้เราพูดถึงโครงสร้างที่เรานำระบบ HQ นะคะซึ่งมันก็เชื่อมโยงกับสุขภาพอยู่แล้วเพราะว่าถ้าได้รับอาหารที่ปนเปื้อนก็อาจจะเกิดภาวะท้องเสียท้องร่วงก็ทำให้ภาวะทุพโภชนาการเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นเราก็ไปมองสู่อาหารที่ดีซึ่งเป็นฮาลาลตอยิบใช่ไหมคะก็คือนำไปสู่ในการส่งเสริมสุขภาพในโรงเรียนซึ่งทั้งนี้ใน3จังหวัดภาคใต้โดยเฉพาะ3จังหวัดภาคใต้นะคะก็จะมี ภาวะทุพโภชนาการของเด็กนั้นอยู่ต้นๆในระดับประเทศเราก็เลยนำความรู้เกี่ยวกับภาวะโภชนาการในเด็กและก็ไม่ว่าในเด็กหรือผู้ใหญ่นำไปสู่ชุมชนในการดูแลเบื้องต้นเราดูในโรงเรียนก่อนนะคะก็คือเราก็จะไปส่งเสริมในเรื่องโภชนาการในเรื่องอาหารให้ถูกส่วนและก็ให้ครบอาหารหลัก5หมู่และก็ในปริมาณที่เพียงพอกับเด็กโดยเฉพาะที่เด็กมีภาวะทุพโภชนาการเนี่ยเราก็จะใส่ใจเป็นพิเศษโดยที่ จะมาดูเป็นพิเศษเพื่อที่ ในเรื่องโภชนาการของเด็กเหล่านี้จะได้มีภาวะโภชนาการที่ดีขึ้น แล้วก็จะมีสุขภาพที่ดีก็ห่างไกลจากโรคสำหรับสาเหตุของเด็กที่ในพื้นที่ที่มีภาวะทุพโภชนาการหลักๆก็คือ ผู้ปกครองหรือว่าผู้ดูแลยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของอาหารว่า อาหารนั้นมีความสำคัญอย่างไร และก็ต้องกินอย่างไรถึงดีต่อสุขภาพของเด็ก แล้วก็เด็กๆส่วนใหญ่ก็ยังกินอาหารที่เป็นขยะค่อนข้างจะเยอะ หรือว่าอาหารที่มีผงชูรส ซึ่งมันก็จะไปบั่นทอนในเรื่องสุขภาพ และก็ทำให้เด็กอิ่มในขนมที่ไม่เป็นประโยชน์ ก็จะทำให้ขาดอาหารที่เป็นประโยชน์ ก็ทำให้เกิดภาวะทุพโภชนาการในเด็กได้ค่ะสำหรับบทบาทนักโภชนาการในโรงเรียนหรือว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนั้น ในมุมคิดของตัวเองก็คิดว่าสำคัญมากๆนะคะ เพราะว่าเด็กเด็กในช่วงนี้เป็นเด็กที่ต้องการเอาใจใส่และก็ดูแลในเรื่องอาหารมากๆ เรื่องอาหารนี่เป็นเรื่องสำคัญในการที่จะเสริมสร้างสุขภาพในอนาคตต่อไปได้ ก็คิดว่าถ้าสมมุติว่าศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก หรือโรงเรียนมีตำแหน่งนักโภชนาการไปดูแลเด็กๆ ก็น่าจะเป็นสิ่งที่ดี เพราะว่าจะตอบโจทย์ในเรื่องสุขภาพในเรื่องการพัฒนาการของเด็กในชุมชนได้ค่ะ
นั้นผมย้ายมาเมื่อปี 58 นะครับ พอมาลูโบดาโตะเนี่ย ในส่วนของบริบทครัวเนี่ย พอประเมินแล้วมันไม่ผ่านนะครับในเรื่องของสุขาภิบาลอาหาร ในเรื่องของฮาลาลนะครับโชคดีนะครับว่าเรามีอาคารเก่าๆก็คืออาคารอเนกประสงค์ด้านหลังนี่แหละ เป็นอาคารร้างนะครับที่รอการรื้อถอน และก็โชคดีอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรามีกะฮะจีฮะเรานะครับซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลยี่งอนะครับได้มาคุยในส่วนของครัวฮาลาล ผมก็ได้เกิด แนวคิดว่าจะพัฒนาอาคารอเนกประสงค์หลังเนี้ยมาเป็นครัวฮาลาล จากนั้นทาง จีฮะเนี่ยมาวางแผนในส่วนของการวางระบบครัวฮาลาล หลังจากนั้นเราก็ดำเนินการไปตามแผนที่เราตั้งไว้นะครับตอนนี้เราได้ครัวฮาลาลที่สมบูรณ์แบบ นะครับ พอเราได้มาปุ๊บนะครับประโยชน์เนี่ยเราได้หลายๆอย่างนะครับหลายๆส่วน ไม่ว่าจะเป็นส่วนของโรงเรียนนั่นน่ะโรงเรียนมีสถานที่ประกอบอาหารที่ถูกสุขลักษณะ เราได้อาหารให้กับนักเรียนที่สะอาด ฮาลาล ทราบไหมว่าอาหารที่เราได้มานั่นน่ะเป็นอาหารที่ ถูกสุขลักษณะฮาลาลส่งผลให้การพัฒนาสมองของเด็กนักเรียนเราเนี่ย เป็นการพัฒนาตามแบบ อิสลามนะครับซึ่งทำให้เด็กเรานั้นเก่งและก็ฉลาดและก็เป็นคนดี ส่วนที่สองก็คือโรงเรียนเรามีสถานที่จัดกิจกรรม ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของโรงเรียน กิจกรรมของชุมชนเพราะก่อนนั้นเรามีอาคารเรียนแค่2หลัง ก็คือป.1 กกับ017เราไม่มีอาคารอื่นนะครับโชคดีเราพัฒนาครัวฮาลาลตรงเนี้ยเราก็มีสถานที่ในการจัดกิจกรรมของโรงเรียนและก็ของชุมชนครับ ครับโรงเรียนบ้านโลโบดาโตเรามีครัวฮาลาลนะครับสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดก็คือองค์กรภายนอกว่าชุมชนภายนอกเนี่ยอยากจะมาใช้สถานที่ของโรงเรียนบ้านโลโบดาโตในการจัดกิจกรรมของเขา นะครับตอนนี้องค์กรภายนอกว่าชุมชนภายนอกมี3องค์กรที่ใช้บ่อยหนึ่งก็คือสำนักงานเกษตรอำเภอยี่งอ พัฒนาที่ดินจังหวัดนราธิวาสและก็บริษัทศรีตรังที่มาจัดกิจกรรมโดยใช้สถานที่ของโรงเรียนบ้านโลโบดาโตซึ่งผลพลอยได้จากการที่ชุมชนภายนอกหรือว่าองค์กรภายนอกมาใช้สถานที่เราเนี่ย ก็คือเขามีกิจกรรมอะไรดีๆเขาก็จะมาให้กับโรงเรียนเรานะครับอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ประทับใจมากที่สุดครับ ผมเชื่อนะครับว่าผู้บริหารทุกท่านนะครับอยากจะทำอะไรดีๆให้กับโรงเรียนทำอะไรดีๆให้กับนักเรียนให้กับชุมชนนะครับทำอะไรก็ได้นะครับโดยเฉพาะครัวฮาลาลนะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นนะครับถึงแม้ว่าเราไม่มีงบประมาณที่จะไปทำในส่วนของครัวฮาลาลนะครับแต่ว่าผมเชื่อถ้าเราตั้งใจนะครับงบประมาณตรงนี้มันมาโดยเราไม่รู้ว่ามาจากไหนนะครับอันนี้ความตั้งใจของผมที่อยากจะทำตรงนี้ก็คือ ไม่มีงบประมาณแต่ว่าเราตั้งใจแล้วเราทำได้นะครับเราทำได้ ฝากว่าผู้บริหารท่านใดนะครับโรงเรียนไหนที่อยากจะทำตรงนี้นะครับตั้งใจเลยนะครับว่าเราทำตรงนี้เกิดขึ้นนะครับเราจะได้ สถานที่ประกอบอาหารให้กับเด็กๆเราซึ่งเป็นอาหารที่ถูกสุขลักษณะฮาลาลซึ่งมันจะไปส่งผลต่อการพัฒนาของสมองเด็กเรา นะครับ
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอาริยามิงซู เรียนอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ หนูรู้สึกดีใจและภูมิใจมากค่ะ ที่โรงเรียนของหนูได้รับ รางวัลครัวฮาลาล ทำให้คณะคุณครูและเพื่อนๆน้องๆทุกคน ได้รับประทานอาหาร ที่มีประโยชน์และสุขภาพดีค่ะ หนูได้นำการปฏิบัติจากครัวฮาลาลของหนูกลับไปใช้ที่บ้าน เช่น ทำความสะอาดพื้นโต๊ะเก้าอี้ ล้างจานและ รับประทานอาหารที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ครัวฮาลาลของหนูสะอาดและถูกหลักตามศาสนา หนูอยากให้เพื่อนๆได้มีโอกาสได้กินอาหารสะอาด และปลอดภัยตามหลักศาสนาค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับรายการทั้งสองช่วงที่เราได้นำเสนอคิดว่าคุณผู้ชมน่าจะได้ความรู้นะคะ สำหรับรายการวิถีรอมฎอนปี 7 นั้นยังคงครบรสไปด้วยสาระที่นำเสนอกับท่านผู้ชมทุกวันตลอดทั้งเดือนรอมฎอนตั้งแต่เวลา 4 นาฬิกาถึง 4 นาฬิกา 30 นาทีทางททบ5ท่านผู้ชมที่ตื่นมาทานข้าวโซดแล้วอย่าลืมรับชมรายการของเราด้วยนะคะ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามชมรายการของเราย้อนหลังได้ทาง YouTube ช่อง HSC Channel และติดตามชมรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับทางแฟนเพจ Facebook วิถีรอมฎอนครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับวันนี้เวลาก็หมดลงแล้วกลับมาพบกันอีกครั้งในวันพรุ่งนี้สำหรับวันนี้
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับ
สลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ สวัสดีค่ะ